อาดบ้านเฮาน้ำเลิกบ่เลิกบ่เลิกบ่บ่เลิกยืนเบิ่งกันซ้ำใดซ้ำนั่นเองอ๋อมันเคยมันเคยขึ้นฮอดไสนี่น้ำนี่ฮอดพุ่นบ่อ๋อขึ้นสูงสุดฮอดนั้นติอ๋อโอ้นี่ธรรมศาสตร์อันนั้นโอ้ตะเวนคืองามแต่เนาะตะเวนออกสีแดงๆนะตะเวนมื้อนี้คือว่างามๆออกสีแดงๆอันนี้เด็กหน่อยพากันมาอาบน้ำกันเออสบายเนาะอาบน้ำธรรมชาติสวยงามอาบน้ำทาซักผ้าซักเกิบซักเสื้อแบบบ้านเฮาอันนี้แม่นเมืองโขงเนาะอยู่บ้านค้อนดอนเดชบ้านค้อนขึ้นบ้านค้อนเด้บ่แขวงจำปาสักเข้าแหละเออมีบอนสวยงามมีบอนตะหลินอย่างมากมายเนาะคันเฮาบ่ไปออกจากบ้านเนาะก็บ่เห็นด่านแดนไกลคือว่าแต่มาเห็นจังซี่ก็เห็นธรรมชาติเออเด็กน้อยหลินไปมันบ่มีตมบ่มีตมอยู่บ่มันเป็นหินบ่อยู่ลุ่มมันเป็นหินบ่อ๋ออันนี้มันเป็นดินทรายบ่อ๋อเด็กน้อยเขาเจ้าหลินเนาะเกิดมาอยู่กับน้ำใหญ่มากับน้ำอืมทางนั้นทางนั้นมานำลูกล่ะมานำลูกล่ะทางนั้นเออถือถือไม้มานำลูกล่ะทางนั้นไปไปเรียบร้อยแล้วขึ้นเรียบร้อยแล้วขึ้น <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้วขึ้นมานี่ไปแล้วไปแล้วเด็กหน่อยเนาะเล่นน้ำกันแต่ว่าตะเวนมื้อนี้ว่างามๆเป็นสีแดงทรงกดแบบนี้โอเคแล้วให้เบิ่งประมาณนี้อันนี้เบิ่งเขามาอาบน้ำอาบในกัน